สายกัวสายแน่นอน ทันไหมทันไหม
นี่ต้องไปต่ออีกเหรอ
อ่ะ วันนี้เป็น EP 2นะก็จริงๆวันนี้ไม่ได้กะจะมาทำคลิปตอนประมาณ9 โมงได้งานด่วนเข้ามา งานไฟไหม้มากคือช่วงบ่ายเนี่ยมีงานถ่ายสินค้ารีวิวสินค้าแถวย่านลาดพร้าว รู้ตอน9 โมงออกถ่ายตอนประมาณบ่ายโมง ดูดิ ผมยังไม่แห้งเลย <laughs> จริงๆวันนี้ภารกิจจริงๆวันนี้ต้องไปเอาของ ที่เซ็นทรัลรามอินทราเพราะว่า เราเผลอจะส่งของไปที่นั่น ก็เลยเดี๋ยว นัดลูกค้าตอนประมาณบ่ายโมงครึ่งตอนนี้ตอนประมาณเที่ยงครึ่งแล้วก็เดี๋ยวรีบไปเอาของที่เซ็นทรัลรามอินทราก่อนแล้วก็ค่อยวกมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเพื่อมาถ่าย สินค้ารีวิวสินค้า <laughs> วันนี้แบบตอนแรกกะไม่ได้กะจะมาทำคลิปเลยนะชิวๆวันจันทร์หยุดอะไรอย่างนี้แค่ลองดู ถึงแล้ว ตอนนี้ตอนประมาณบ่ายโมงห้า ถึงเซ็นทรัลรามอินทราแล้วก็เดี๋ยวจะต้องออกไปเอาของ ให้ทันตอนประมาณบ่ายโมงครึ่งที่เซ็นทรัลลาดพร้าว สายกัวสายแน่นอน ฮัลโหลสวัสดีฮะ มาเอาของขอบคุณครับ <laughs> ได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้วไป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  ไปไปไปต่อ เซ็นทรัลลาดพร้าว ลุย โอเค ถึงแล้วนะเซ็นทรัลลาดพร้าว ทันไหมทันไหม เจอพวกแล้ว ตอนนี้ยังไม่เห็นเรา
ต้องมี vlog เว้ย
<laughs> ขำๆอัด
ตลกสิ
<laughs> ไปเร็ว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 
ไปไหน
รถไง
นี่ต้องไปต่ออีกเหรอ
ใช่ ถึงแล้ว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  กิโล
แค่นี้เองก็กล้ามขึ้นแล้ว
เวอร์กล้องไม่มีเลย กำลังรอ ใครเขาอยู่นั่นแหละ โอเค
อิ่มเอมนิดนึงก่อนเนาะ
ได้ก็
เดี๋ยวนี่สกิลแล้วเดี๋ยวให้พูดกัน
พร้อมนะครับมา5 4 3 2
ขาวมณีขาวใสไม่นอสมัน โอ้ยซับมันก็หมดอีก เอ้ากลับมาแล้วเหรอน้องนภา
ตกใจหมดดำรงนึกว่าผีบ้านผีเรือน
จะใครได้ล่ะแล้วไปไหนมาเนี่ย
ก็ไปเขาสั่นมาใกล้ๆนี้เองไปซื้อแป้งมาแป้งของขาวมณีใช้ดีๆนะเธอ
โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับงานถ่ายของ พี่สไปซ์
เขาคือใครก่อน
เขาเป็นเห็นแอมบอกว่าเป็นเขาทำเพจทำช่องอะไรอย่างเงี้ยจบไปอีกหนึ่งวันกับแบบโคตรรีบกับงานไฟไหม้สิใช่ไหม
งานไฟไหม้
<laughs>
งานหัวไหม้
โอเค ไปละบุย
บุย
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 บุย บุย
สับกล้องสับกล้องฟุบทีนึง แล้วก็หมุนทีนึงฟุบ
หมุนไงวะ
อย่างเงี้ย